ขออภัยที่ผมเคยพูดไปว่าจะกลับพศที่แล้ว แล้วผมพยายามอย่างยิ่งนะผมไปทำออกซิเจนเพื่อให้เสร็จก่อนเวลา ก่อนสิ้นปีเพื่อจะกลับให้ทัน แต่สถานการณ์มันลูกเขาห่วงใยเรื่องความปลอดภัย
อืม
ก็เลยยังกลับไม่ได้แต่ยังไงผมก็จะกลับแล้วผมกลับไปนะย้ำไว้นะ
อืม
ไม่อาศัยพรรคการเมืองใดๆรวมทั้งพรรคเพื่อไทยด้วย
อืม
อาศัยหัวใจตัวเองน้องอิงจะเป็นคนประกาศ
อืม
ว่าผมจะกลับเมื่อไหร่อย่างไรรับรองว่าไม่มีการออกกฎหมายนี่อย่าไปคิดว่าจะเกลี่ยเสียกับพลังประชารัฐเพื่อขอกลับไม่มี
ええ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 え。